ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็ม Chainsaw Man ครับซึ่งผมไม่ได้ลง Chainsaw Man นานมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรวมตอนให้ก็แล้วกันตั้งแต่ตอนที่ 226 จนถึงตอนที่ 228 นะครับเวลาที่เพื่อนเห็นกันอยู่ตรงหน้าจอนี้เนี่ยคือผมรวมตอนให้แล้วนะครับเพราะบางตอนมันสั้นจริงๆสั้นแบบชนิดที่ว่าอย่างตอน 228 อ่ะไอตอนล่าสุดอ่ะเพื่อนๆต้มมาม่ายังไม่ทันจะสุกเลยแม่งจบก่อนแล้วเอาจริงเส้นมันยังไม่หายแข็งเลยด้วยซ้ำมั้งอย่าว่าแต่มาม่าสุกเลยเส้นแบบยังไม่มีความแบบกรึบๆเลยยังไม่ al dente เลยเวนเอาว่าก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า NF STREAMING แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจเริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาทก็สนุกได้ทั้งหนังเพลงและรายการต่างๆใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลาครบจบในที่เดียวลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ NF Streaming สิครับเปิดฉากมาในตอนที่ 226 นะครับเดนจิกับโยรุเนี่ยก็จะโผล่เข้ามาในประตูบานหนึ่งเนาะซึ่งมันก็จะมีตึกจริงๆถ้าถามว่าเรียกตึกได้ไหมมันก็ดูไม่ได้มีชั้นเยอะขนาดนั้นมันมีแค่3ชั้นอาจจะเรียกว่าอาคารก็ได้ผมไม่รู้เรื่องหลักการเรียกนะครับผมขอเรียกตึกก็แล้วกันนะเอาว่าในตึกนี้เนี่ยมันก็เหมือนตั้งอยู่กลางทะเลเลยครับทางด้านของเดนจิเนี่ยก็ได้ตะโกนแบบ where all devil bro ก็คือแบบพวกปีศาจมันหายไปไหนกันหมดวะทำไมกูมาโผล่ตรงไหนเนี่ยกูไม่เจอใครเลยทางด้านของโยรุก็ไม่รอช้านะครับจังหวะที่เดนจิเผลอก็ทำการยิงใส่เดนจิครับปังปังจนเดนจิเนี่ยตกลงทะเลไปครับก่อนเธอเนี่ยชี้นิ้วแล้วบอกว่านี่เดนจิรีบโผล่หน้าขึ้นมาได้แล้วฉันเลยอยากเห็นไอ้หน้าขี้แพ้ของนายจริงๆเลยก่อนที่ในตอนนั้นนะครับจะมีเหมือนช่องหรือประตูสักอย่างหนึ่งนะด้านบนครับมันเปิดออกมาฮะแล้วก็มีแมลงฝูงหนึ่งครับมารวมตัวกันกลายเป็นปีศาจขนาดใหญ่โดยตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันคือแมลงสาบแต่ถ้าเราย้อนกลับไปอ่านชื่อตอนที่มันชื่อตอนว่า Locust Home เนี่ยมันก็คือน่าจะเป็นปีศาจตั๊กแตนนั่นแหละครับก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ตัวเดนจิที่ได้หัวพ้นน้ำขึ้นมานะครับแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยแย่เลยนะแล้วถ้าใครยังจำได้คนที่สอนเดนจิว่ายน้ำเนี่ยเรเซ่นะครับไม่รู้ว่าตรงนี้อาจารย์ฟูจิโมโตะแม่งตั้งใจเล่นกับใจของคนดูหรือเปล่าเพราะช่วงนี้เนี่ยเรเซ่กระแสก็ยังไม่ได้ดูซาสักเท่าไหร่นะก่อนที่เดนจิเนี่ยจะเห็นภาพเบื้องหน้าของตัวเองนะครับก็คือโยรุเนี่ยถูกเจ้าปีศาจตั๊กแตนเล่นงานสเละเลยครับทางด้านของเดนจิเนี่ยก็เลยเหมือนพูดสวนใส่โยรุว่าเป็นไงบ้างล่ะแผนของฉันเจ๋งหรือเปล่าคือเดนจิมันอยากจะบอกว่าแผนของเขาคือการล่อโยรุมาถูกปีศาจตัวอื่นตบเว้ยแต่พอโยรุหันหน้าไปหาเดนจิใช่ไหมครับแถมใช้หน้าตาของอาสาด้วยนะไม่มั่นใจว่าเป็นการสลับร่างกันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมันคือหน้าตาของอาสาเลยมันไม่มีรอยแผลเป็นนะอาสาได้หันมาบอกว่าช่วยด้วยเดนจิพอเป็นแบบนี้เดนจิก็เลยบอกขี้โกงหรือเปล่าคือเหมือนโยรุมันเอาคืนเว้ยถ้าใครยังจำได้เดนจิอ่ะมันเอาลูกน้องของโยรุมาเป็นโล่กำบังใช่ปะทีนี้โยรุเลยเอาคืนเหมือนสลับตัวให้อาสามาโดน damage แทนแล้วทีนี้เนี่ยอาสาก็เลยต้องหันไปขอร้องเดนจิและเดนจิจะไม่ช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าเดนจิเนี่ยมันเป็นห่วงอาสาไงเหมือนเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับอะครับผม ก่อนภาพตัดกลับมานะครับที่เดนจิเนี่ยต้องต่อสู้กับเจ้าปีศาจตั๊กแตนจนทั้งตัวเองเนี่ยเสียแขนขวาไปครับแต่บทสรุปก็ยังไม่รู้นะครับว่าเดนจิสามารถจัดการกับปีศาจตั๊กแตนได้หรือเปล่าเปิดฉากมาต่อจากตอนที่แล้วเลยครับคือเดนจิเนี่ยสามารถจัดการกับเจ้าปีศาจตั๊กแตนไปได้ครับแต่ว่าเจ้าปีศาจตั๊กแตนนั้นเนี่ยก็ยังไม่เชิงตายซะทีเดียวนะเดนจิเนี่ยก็เลยหันไปถามกับอาสะว่าไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ซึ่งอาสะก็ตอบไม่รู้ครับเดนจิเนี่ยก็เลยซัดกับมันต่อซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ไวมากครับต่างคนต่างกระโดดฟันกันแค่คนละที2ทีก่อนจะมีช่วงหนึ่งครับที่ทางด้านของตัวอาสาจะโยนแขนของเดนจิให้ไปประกอบร่างกับเดนจิครั้งหนึ่งครับทำให้เดนจิเนี่ยเป็นคนได้รับชัยชนะมาซึ่งเดนจิก็ทำการกินเจ้าปีศาจตั๊กแตนตัวนั้นที่ตอนแรกเนี่ยทุกคนต่างมโนมากมายเต็มไปหมดเลยว่ามันอาจจะเป็นปีศาจที่ตึงมากๆคือแม่งโผล่มาปุ๊บจบใน1ตอนครับโดนเดนจิกูกินเฉยเลยและคือหลังจากที่เดนจิทำการกินปีศาจตั๊กแตนตัวนั้นไปได้ใช่ไหมครับทางด้านของเดนจิก็เลยบอกว่าเฮ้ยรสชาติของเจ้านี่เนี่ยเหมือนกุ้งเหมือนกันนะพอเห็นแบบนั้นโยรุก็รีบทำการสลับร่างกับอาสะและทำการยิงไปที่เดนจิปัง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 เปิดตอนมาก็จะต่อตอนที่แล้วนะครับที่ตัวเดนจิโดนโยรุเหลี่ยมไปนะครับโดนโจมตีไปหนักเลยและตอนนี้เนี่ยเลือดก็ไม่พอในการฟื้นฟูด้วยเดนจิเนี่ยก็ต้องหนีแบบทุลักทุเลครับซึ่งตัวโยรุก็ได้ใช้มอเตอร์ไซค์ใบเลื่อยในการขับไล่กวดเดนจิโดยในระหว่างทางเนี่ยก็มีคนเข้ามาขวางครับแล้วก็โดนผ่าไป2ซีกไปฮะซึ่งในช่วงที่ตัวเดนจิหนีไปเรื่อยๆจนไม่สามารถหนีต่อได้แล้วครับเดนจิต้องการเลือดเพื่อฟื้นฟูร่างกายใช่ไหมพี่แกก็เลยทำการล้วงคอและอ้วกนกพิราบออกมาครับโดยในตอนนั้นเนี่ยโยรุก็นึกถึงความทรงจำของอาสาได้ที่มันเคยเหมือนเป็นปีศาจไก่หรือปีศาจนกในสมัยที่เธอยังเรียนอยู่ที่มันตุยไปนะครับทางด้านของโยรุที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ทำการหักมอไซค์หลบครับเลยทำให้ตัวเธอเนี่ยไปกระแทกกับตึกเข้าฮะซึ่งสภาพของโยรุเองก็อยู่ในอาการสาหัสเหมือนกันครับเธอได้บ่นขึ้นมาว่าทำไมแผลถึงรักษาไม่หายทางด้านของเดนจิก็ได้บอกไปว่าสัญญาของเธอที่บอกไว้ว่าคนอเมริกาจะทำการแบกรับการโจมตีของโยรุแทนนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเธอสร้างบาดแผลให้ตัวเองนี่นะเพราะงั้นการที่เธอไปกระแทกกำแพงโดยไม่ได้มีใครทำอะไรเนี่ยมันจึงไม่ครอบคลุมอยู่ในสัญญานั่นไงล่ะหลังจากนั้นนะครับจะเป็นโลกในจิตใจครับทางด้านของโยรุได้ลืมตาตื่นขึ้นมาทางด้านของอาสาก็ได้ถามไปว่าโยรุทำไมล่ะทำไมถึงหักหลบนกพิราบตัวนั้นโยรุก็เลยบอกว่าถ้าเกิดฉันชนนกพิราบตายอาสาเองก็คงจะรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะแหมเป็นห่วงนกไอเวรเมื่อกี้มึงเพิ่งผ่าคนมาเป็น2ท่อนและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเชนซอแมนตอนที่228ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับเชนซอแมนทั้ง3ตอนเป็นไงบ้างครับเนื้อหาแต่ละตอนสั้นได้ใจเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นไงกับแต่ละตอนกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจออีกทีในคลิปหน้าสิเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่